การเลือกตั้ง สามเขต นะครับภาคใต้สงขลา กับ อะไรอ่ะอีก เอ่อ และจังหวัดภาคใต้สองเขต นะครับ แล้วก็กรุงเทพหนึ่งเขต การเลือกตั้งซ่อมเนี่ยครับ มีความสำคัญ ระบบการเลือกตั้ง ระบบการเลือกตั้ง ที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยหลายพรรค แม้ว่าคุณจะใช้อำนาจเผด็จการแอบแฝงก็ตามที ในเรื่องการเลือกตั้งก็มีความหมายที่จะทำให้ เราเห็นอะไร ดังนั้นในโอกาสปีใหม่เริ่มต้นอย่างนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ท่านเข้ามาดูระบบการเมืองในประเทศ มาดูระบบการเมือง เอ่อในสภา เพื่อที่จะรู้ แกนกลางของระบบ ที่มี วังควบคุมเนี่ยมันเป็นยังไง ปรากฏว่า เกิดข่าวกรณีของคุณบัญญัติบรรทัดฐาน อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นแกนนำเป็นสมาชิกอาวุโสที่มีบทบาทสำคัญ ในพรรคการเมือง ทีนี้พอคุณ พอคุณ บัญญัติพูดเนี่ย ข่าวโอ้โหเอาไปโยงเอาไปอธิบายเต็มเลยครับ ผม ไม่อยากให้ ท่านเข้าใจ สถานการณ์คลาดเคลื่อน ว่าโอ้โหประชาธิปัตย์จะทิ้งประยุทธ์แล้ว ก็ขนาดแกนนำอย่างนี้เขายังไม่เอาประยุทธ์เลย ไม่มีครับเครื่องหมายแมลงสาบรับประกันคุณภาพ อ้าวแล้วทำไมถึงจะต้องมาพูดล่ะอ้าวนี่ละ นี่แหละครับ คำสัมภาษณ์ของคุณ สมัครเนี่ย เออขอโทษ คุณบัญญัติเนี่ยครับ ได้ถูกอ้างอิงเป็นบทนำหนังสือพิมพ์ นะฮะ เป็นบทนำหนังสือพิมพ์ ของมติชน บทนำหนังสือพิมพ์มติชนการเมืองร้อนปีหกห้า โดยเอาคำพูดของคุณบัญญัติทั้งหมดเนี่ย ไปเรียบเรียง สรุปความได้ นะครับ ว่า ปีหกห้าประยุทธ์ท่าจะไปไม่รอดครับ เอาดูหัวข่าวกันแล้วกันครับไม่ต้องไปเอารายละเอียดอะไรกันมาก บัญญัติฟันฉับรัตนาวาตู รอดปีหกห้ายากเจอสารพัดปัญหารุม นะฮะ และที่สำคัญก็คือการมองของคุณบัญญัตินี่ถือว่าเป็นเซียน เซียนการเมือง เพราะแกอยู่มานาน มองตรงเหมือนทักษิณเลยครับ ผมจะคุยเรื่องทักษิณต่อจากนี้ไปแต่ขอเอาเอาเรื่องของประชาธิปัตย์มองก่อน เพื่อให้เห็นเรื่องจริงแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องทักษิณ คือมองเห็นเหมือนกันคือ ยุทธอยู่ไม่ได้ เหตุผลก็คือ เรื่องของ บริหารผิดพลาด นะครับประชาชนยากลำบาก แล้วก็เรื่องของตีความเรื่อง รัฐธรรมนูญที่ประยุทธ์มันเขียนรัฐธรรมนูญโดยใช้เจ้ามีชัยเนี่ย เป้าหมายจริงๆเขาไม่ต้องการให้ เขาไม่ต้องการให้ เป็นนายกอยู่นาน เขาก็เลยให้อยู่แค่แปดปีเท่านั้นก็จะจบกันเมื่อเดือนสิงหาข้างหน้าเนี่ยครับ คุณบัญญัติก็เลยมองว่าเป็นจะเป็นประเด็น จะเป็นประเด็นที่คนจะหยิบยกและจะมีการเคลื่อนไหว ประกอบกับปัญหาทั้งวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิด ทั้งหมดเนี่ยจะมาลุมมาตุ้มทำให้ยุทธอยู่ยาก แล้วก็คุณประยุทธ์ เนี่ยครับ แกมีชนักติดหลัง เพราะปากของแกเนี่ย ปากของแกเนี่ย เขาเรียกว่าปากหาหาหา หาศัตรู แกพูดเองครับในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลง ตอนที่แกยึดอำนาจเข้ามาใหม่ๆแกบอกประยุทธ์ยันอยู่ปีเดียวตามรถแมพ ตอนนี้คนก็ขยายผล ดังนั้นข่าวเรื่องของคุณสมัครเอ้ยขอโทษ <laughs> คุณบัญญัติบรรทัดฐานพูดข่าวตรงกับที่ทักษิณพูดทั้งหมดนี้จะขมวดให้เราเห็นถึง หนึ่งสถานการณ์ ปีหกห้าทั้งหมด ว่าคุณประยุทธ์อยู่ในภาวะการที่จะอยู่ต่อไปยาก ถึงแม้จะอยู่ได้ ก็เรียกว่าหืดขึ้นคอ นะครับ แล้วที่สำคัญท่านดูนะครับนี่คือที่มาว่าทำไมบัญญัติต้องพูดอัดรัฐบาลประยุทธ์ อันที่หนึ่ง ประยุทธ์หมดสภาพแล้ว ไม่ไม่อัดประยุทธ์นี่คะแนนไม่ขึ้นครับ ดังนั้นการเลือกตั้งสามเลือกตั้งซ่อมสามเขตเนี่ย ดูซิว่าการหาเสียงเป็นยังไง แต่เท่าที่รู้ขณะนี้การหาเสียงด้านหลักของพรรคพลังประชารัฐ คู่แข่งสำคัญนะครับสามพรรคนะ สี่พรรคพรรคพลังประชารัฐ หาเสียงเชียร์ป้อมไม่ใช่เชียร์ยุทธ ก็เท่าที่ดูก็จะมีเขต เอ่อเขตกรุงเทพเนี่ย เขตดอนเมืองเนี่ยนะครับ ที่แข่งกันเนี่ย พรรคพลังประชารัฐเชียร์ประยุทธ์ เจ้าศิระพาเมียเดินหาเสียงก็เชียร์ประยุทธ์บอกเออลองดูลองดู นะครับ แต่ประชาธิปัตย์เนี่ย เขามองแล้วว่า วันนี้กระอักกระอ่วนอยู่กับประยุทธ์ก็เสียคะแนน ไม่ด่าประยุทธ์เสียคะแนน ด่าประยุทธ์เพื่อจะเรียกคะแนนก็จะต้องกระทบกับประยุทธ์ ประยุทธ์ก็ต้องทำใจ ให้ประชาธิปัตย์ด่า ดังนั้น นี่คือเหตุผลที่ วันนี้คุณบัญญัติต้องออกมาพูดเรื่องนี้ โดยหวังผลสองอย่าง หวังผลอย่างที่หนึ่ง หวังว่าเลือกตั้งสองเขตภาคใต้ นะครับ สองเขตภาคใต้ที่สงขลากับชุมพรประชาธิปัตย์หวังว่าจะกู้หน้า เอาสสกลับมา ดังนั้น ถ้าไม่อัดประยุทธ์ คะแนนก็ไม่ขึ้น แต่อัดประยุทธ์ก็กระทบ นี่คือแมลงสาบของแท้ต้องพลิกแพลง วันนี้เราเรื่องราวที่ประชาธิปัตย์ ร่วมกันก่อจลาจล โดยนายสุเทพเลขาธิการพรรคย้อนกลับไปเป็นกปปส.โดยร่วมมือกับ ประยุทธ์ ทำรัฐประหารเนี่ยมันชัดแล้วครับไม่มีใครปฏิเสธตรงนี้แล้วนี่ ถ้าประยุทธ์บริหารให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองได้ก็ไม่เป็นไร ประชาธิปัตย์ยังจะโม้ได้ แต่วันนี้ประยุทธ์ทำประเทศดิ่งหัวอย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ได้ อันนี้ครับคือของจริง ข้อเท็จจริงที่เป็นจริง ดังนั้นการหาเสียงภาคใต้จึงเกิดประเด็น นะครับ ข่าวก็บอกเลือกตั้งซ่อมคึกคักทั้งเขตสงขลาชุมพรกทม นะครับ มีการโวยกันว่าทหารไปช่วยพรรคพลังประชารัฐ ผมบอกท่านเลยนะครับ ยังไงเขาต้องช่วย แล้วเขาต้องให้พลังประชารัฐชนะเอากันตรงๆอย่างนี้ แน่นอนครับ ไม่ได้เล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถายัดสตังค์ซื้อกันแน่นอน แต่เอาเถอะครับ จะซื้ออย่างไงก็ตามทีในฐานะผมเป็น คนในวงการเมืองเนี่ย ผมก็ไม่เชื่อว่า เงินจะง้างได้ทั้งหมด เงินและอำนาจทหารที่กดดันเข้าไปเนี่ย จะช่วยได้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และทำไมผมต้องยืนยันว่าทหารจะต้องให้พลังประชารัฐชนะ เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐนี้ เป็นพรรคทหาร แล้ววันนี้กำลังคาบลูกคาบดอก กับใครจะเป็นนายกต่อไป อย่าลืมว่ากลางปีนี้ ทักษิณกับคุณบัญญัติบรรทัดฐานมองตรงกันนะครับ ว่า ประยุทธ์อยู่ไม่ได้อาจจะมีการเปลี่ยนรัฐบาล ยังไงเสียไม่เปลี่ยนผมเชื่อว่าไม่ถึงปีหน้าละครับ การยุบสภาจะเกิดขึ้น แล้วการยุบสภาวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อำนาจอยู่ที่ประยุทธ์นะ อำนาจอยู่ที่ร้อยเอกครับร้อยเอกธรรมนัส จับมือลับๆกับพลเอกประวิตร ซิกแนวหลับตารู้เลยว่า จะเอาเมื่อไหร่พี่บอกนะ ดังนั้น เหตุการณ์ในสภาที่ล่มเรื่อยๆเนี่ยมันส่งสัญญาณว่ากดปุ่มเมื่อไหร่ประยุทธ์หงายหลัง แต่จังหวะเขาจะรอตอนไหน ประวิตรก็จะต้องหลิ่วตา กับธรรมนัส รอในจังหวะที่กูพร้อมเว้ย <laughs> พอพร้อมปั๊บ พร้อมยังไง พอกดปั๊บ ตอนช่วงที่ ประยุทธ์สู้ พูดง่ายๆว่า เน่าหมดสภาพแล้วหงายหลังผึ่งกลับตัวไม่ทัน ประวิตรจะขึ้นมาเป็นนายกเองครับ จำคำพูดผมไว้นะ ผมไม่ได้นั่งคิดไม่ได้นั่งเทียน แต่ว่า ผมมีเพื่อนสสหลายคนนะครับ คนหนึ่งก็น่าสนใจนะฮะเรื่อง ผมให้ดูก่อน นี่ครับคุณสุทินครับ สุทินคลังแสง วันนี้สัญญาณจากภายในสภาภายในวงวงการเมืองเนี่ย ชัดแล้วล่ะครับ ว่าพลังประชารัฐปณีประนอมไม่มีไม่ได้กันแล้วไม่ปณีประนอมแล้วเพียงแต่ว่าชิงไหวชิงพริบ ประวิตรก็ต้องเล่นสองหน้า เล่นสองหน้า โต มึงอย่าไปไหนนะ พี่ดูแลพรรคให้มึงนะ พี่ไม่เอาหรอก เออเป็นนายกไม่เอาหรอกแต่ซ่อนดาบไว้ข้างหลัง ส่วน ธรรมนัสดูจะเล่นหน้าเดียวครับ คือไม่เอากระตู่แน่ แต่ว่าประวิตรก็เป็นคนดึงสองฝั่ง ดึงซ้ายดึงเปาดึงประยุทธ์ดึงธรรมนัส พี่รักษาตำแหน่งให้น้อง น้องอย่าไปนะอย่าไปตั้งพรรคใหม่อยู่ด้วยกันนี่แหละ ทั้งหมดนี่ครับ คือการเมืองที่เป็นจริง เรามาดูการเมืองประชาธิปัตย์ นี่คือปัญหาที่ผมจะ ขมวดปมก่อนว่า ประชาธิปัตย์ที่เขาเป็นอยู่ขณะนี้ ต้องทะเลาะกับทหาร แล้วมีเหตุผลที่ต้องทะเลาะเพราะหนึ่ง ประวัติศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์ ได้คะแนนเพราะด่าทหาร แต่ตอนหลัง คนอาจจะไม่รู้เฮ้ยแล้วทำไมมาร่วมมือกับทหารทำรัฐประหาร ก็ประชาธิปัตย์แท้จริงคือพรรคของวัง การด่าทหารก็เป็นการด่าอย่างตามคำสั่ง การที่คุณบัญญัติ พยายามจะพูดถึง วิจารณ์ประยุทธ์ว่า กำลังจะนำประเทศชาติกลับไป เหมือน สองพันห้าร้อย เพราะกกต.มีการโกง การเลือกตั้งมีทุจริตเลือกตั้งอย่างมาก ไปดูบทสัมภาษณ์ ของคุณ บัญญัตินะครับ มีการทุจริตอย่างมาก แล้ว ก็เลยโยงไปถึง สองพันห้าร้อย ที่มีนักศึกษาเดินขบวน แล้วก็สลิดทำการรัฐประหาร ประเด็นตรงนี้อย่าไปมองว่าวันนี้ประชาธิปัตย์จะตีจาก ตีจากประยุทธ์นะ เพราะวังเนี่ยเขาคุม เขาอุ้มประยุทธ์ แล้วประชาธิปัตย์ไม่กล้าเล่น ไม่ล่าไม่กล้าเล่นเกมฉีกจากวังครับ ตั้งแต่แผ่นดินเก่าจนถึงแผ่นดินใหม่ แล้วถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปประวัติศาสตร์ของ พรรคประชาธิปัตย์ สมัยจอมพลปเนี่ย ประชาธิปัตย์เป็นปฏิปักษ์ต่อจอมพลปนี่แน่นอน เพราะอะไรเพราะตอนนั้นวังเป็นปฏิปักษ์กับจอมพลป ดังนั้นประชาธิปัตย์ก็เล่นเกมนี้ ที่ผมต้องเอามาคุยกับท่านเพื่อให้ท่านเห็นการเมืองที่เป็นจริง อย่าไปหลงคารมว่าประชาธิปัตย์ วิจารณ์ประยุทธ์หนักแล้วจะตีชิ่งไม่ใช่ครับหนึ่ง หาเสียง ขณะนี้ต้องหาเสียง สองประวัติศาสตร์ที่เป็นจริง เป็นพรรค ของวังเมื่อวังเป็นปฏิปักษ์ต่อจอมพลป.ประชาธิปัตย์ก็เล่นจอมพลป.พอเผด็จการทหารจอมพลสฤษดิ์ ล้มจอมพลป.ปิดการเลือกตั้งประชาธิปัตย์เงียบ ประชาธิปัตย์ไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อจอมพลสฤษดิ์เลยครับตั้งแต่การรัฐประหารปี สองพันห้าร้อย เงียบเลยครับเพราะอะไรเพราะวังเชียร์ จอมพลสฤษดิ์เพื่อให้ล้างคณะราษฎร แต่ถามว่าวังจริงๆเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับทหารไหมไม่ใช่ครับ โดยกลไกของประวัติศาสตร์ ทั่วโลกและประวัติศาสตร์ไทย วังจะไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับทหาร แต่ต้องต้องต้องคุมทหารให้อยู่เพราะถ้าคุมไม่อยู่ทหารก็จะขึ้นมาเล่นงานวัง ดังนั้นวันนี้วังก็เลยสร้างตั๋วช้างดูเหมือนว่าคุมทหารอยู่หมด เมื่อเราย้อนหลังกลับไป เมื่อจอมพลสฤษดิ์ สมัยแผ่นดินเก่ารัชกาลที่เก้าเปิดทางให้จอมพลสฤษดิ์เต็มที่เลยเพราะอะไรฮะ อาศัยมือทหารล้างทหาร อาศัยมือจอมพลสฤษดิ์ล้างจอมพลป.แต่พอจอมพลสฤษดิ์ตายปั๊บเอาละสภาพกลับมาเหมือนเดิมแล้ว วังก็ไม่ต้องการให้อำนาจทหารนี่ก่อก่อรูปต่อไป แต่ปรากฏว่าทหารนี่พอมีอำนาจปั๊บมันสืบต่อสิครับสืบต่อ จากสฤษดิ์ก็ถนอมขึ้นประพาสขึ้น แล้วตอนช่วงนั้นล่ะผมเป็นนักศึกษาสมัยก่อนสิบสี่ตุลา ผมอยู่ เป็นนักเรียนม.ปลายแล้วไปฟังสภาแล้วรู้จักการเมืองเริ่มสนใจถึงได้เห็นความเป็นจริงว่า วังขัดแย้งกับ จอมพลถนอมจอมพลประภาส นั่นแหละครับถึงได้ ประชาธิปัตย์ถึงได้กลับมาใหม่ พรรคเปิดปั๊บ เล่นงาน ถนอมประภาส ดังนั้นวันนี้ไม่ต้องตั้งคำถามนะครับทำไมจับมือกับ ประยุทธ์ ก็เพราะ วังเขาเมเนจ โดยเฉพาะล่าสุดคือการรัฐประหาร เมื่อปีห้าเจ็ด ประธานกปปสคนอ้วนๆนะผู้หญิงคนอ้วนๆผมไม่ต้องเอ่ยชื่อ นั่นแหละคือตัวจริงตัวประสานการทั้งหมด ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจครับ วันนี้การแสดงออกของคุณบัญญัติบรรทัดฐาน มองได้สองอย่างอย่างที่หนึ่ง เป็นเรื่องของการหาเสียง และ สถานการณ์จริงก็คือประยุทธ์มันหมดสภาพแล้วไปเชียร์ก็ไม่ได้คะแนน อย่างที่สอง บัญญัติ ประชาธิปัตย์ยังอยู่กับประยุทธ์ไม่ไม่หนีหายครับ จุรินทร์ยังได้ประโยชน์พรรคประชาธิปัตย์ยังเก็บประโยชน์กินเต็มที่ และเขาร่วมมือกันรัฐประหารกับคุณประยุทธ์มา ดังนั้นเขาไม่แยกออกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเรื่องราวของประชาธิปัตย์บทบาทของ เอ่อคุณบัญญัติ อ้าวแล้วทำไมไม่ให้ชวนพูดอ่ะชวนมีตำแหน่งเป็นประธานสภาพูดก็แตกดังโพละสิก็แบ่งหน้าที่กันเล่น นี่คือการช่วยหาเสียงในภาคใต้ด้วย นะครับ แล้วก็ปราม ปรามทหารด้วย ปรากฏว่าทหารเขาก็บอกเขาไม่ได้ช่วย เขาไม่ได้ช่วย นี่ครับแม่ทัพภาคสี่ ทำการสอบสวน แต่ผมฟันธงนะ ผมเชื่อว่า พลังประชารัฐจะชนะใน ในภาคใต้โอ้โหฟังฟันธงแบบนี้ก็เรียกว่า หนักมากนะครับเพราะใครก็รู้ว่าตรงนั้นเป็นฐานของพรรคประชาธิปัตย์ แต่วันนี้ เท่าที่เรามีสายข่าวลงไปเนี่ย คนเอือมประชาธิปัตย์ไม่น้อยแล้วครับเอือมไม่น้อยแล้ว เพราะราคายาง เศรษฐกิจโดยภาพรวม การค้าการขายมันเจ๊งหมด แล้วประชาธิปัตย์เกาะอยู่กับประยุทธ์ จุรินทร์เลขาพรรคราคา ราคาอาหารแพง เอ่อ สินค้าทางการเกษตรถูก ก็รวยกัน ผู้นำประชาธิปัตย์ก็อยู่อิ่มหมีพีมันประชาอดอยากผมเชื่อว่าสภาพการอย่างเงี้ยคนใต้เนี่ย เขามีความตื่นตัวทางการเมืองสูง แล้วเขาก็อดทนมาก มีปัญหาอะไรก็หลับตาลงคะแนนให้ประชาธิปัตย์ หวานอมขมกลืนแต่ตอนหลังนี่มันหนักหนามาก โดยเฉพาะตั้งแต่กปปสมาเนี่ยแล้วก็ การรัฐบาลของคุณประยุทธ์นี่มันประจานตัวเองอ่ะ ผมเชื่อว่า ประชารัฐพลังพลังประชารัฐจะชนะครับ ถามว่าชนะจากอะไรทหารช่วยเต็มที่ หนึ่ง สอง ทุนเต็มที่ สาม การเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องบารมีของธรรมนัส การเลือกตั้งซ่อมหลายครั้งที่ผ่านมา ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานั้นไม่ว่าจะเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางเลือกตั้งซ่อมที่ไหนนั้น ธรรมนัสต้องการสร้างบารมีของตัว แต่วันนี้ไม่ใช่แล้ว เป็นบารมีธรรมนัสบวกประวิตร การหาเสียงเท่าที่รู้ในพื้นที่ เขาจะชูบารมีของประวิตรขึ้น วันนี้ประวิตรกำลังสร้างเสริมบารมีขึ้นเพื่อเตรียมจะเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ ถ้าใครจะบอกเฮ้ยสุนัย ประวิตรมันเดินไม่ไหวแล้วนะ ขนาดเดินนี่ยกส้นไม่พ้นพื้นแล้วอะลากแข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 ก อายุก็มากแล้วจะไหวหรือ จำผมไว้นะครับ อำนาจทางการเมือง ไม่เป็นปฏิปักษ์ต่ออายุและสุขภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพแบบไหนแก่ไป สุขภาพไม่แข็งแรง ความต้องการอำนาจทางการเมืองยังเดินหน้าต่อครับไม่มีหยุด ดังนั้นเรื่องนี้จะคุยกับท่าน เป็นกรณีพิเศษ หลังจากนี้นะครับแต่ว่าขอสรุปให้เห็นว่า เรื่องราวของ คุณบัญญัตินั้น ไม่ได้เป็นสาระ ที่ใครจะตีความว่าจะแยกตัว จาก ประยุทธ์ไม่มีครับ ชวน ทำท่าทำทางว่าจะมาประคองพรรค จะมาประคองสถานการณ์ไม่ละครับ น้ำเน่าธรรมดา ดังนั้นอย่าหวังว่า จะเกิดการยุบ สภาจากประชาธิปัตย์ถอนตัว โน และ การเลือกตั้ง ที่ผมให้คะแนนว่า พลังประชารัฐจะชนะเพราะต้องการเสริมบารมีของประวิตรได้ไปสองเสียง รัฐบาลก็ยังอยู่เหมือนเดิมไปลงทุนมากทำไม เขาจะเสริมบารมีบุคคลนะ นี่คือ มองการเมืองของสภาต้นปีใหม่ๆแล้วดูกันต่อไปนะครับแต่แน่นอนฮะการเลือกตั้งก็มีแพ้มีชนะไม่แน่นอนแล้วครับมันลูกกลมๆ แต่แนวโน้ม พลังประชารัฐ แพ้ไม่ได้ เพราะนี่คือการสร้างบารมีของประวิตรเพื่อจะเป็นนายก